อีกหนึ่งความคืบหน้าในวันนี้เกี่ยวข้องกับคดีที่ดินเขาสนฟาร์มของนางสาวปารีณาไกรคุปต์สสพรรคพลังประชารัฐเป็นที่ดินที่จังหวัดราชบุรีอาจจะเป็นปัจจัยสำคัญที่จะต้องถูกตัดสินว่าที่จะต้องหยุดปฏิบัติหน้าที่นะคะหลังจากปปช.ชี้มูลว่าคดีนี้มีความหมายว่าผิดจริยธรรมอย่างร้ายแรงค่ะและช่วงนี้คุณอุรชัยสอนแก้วเข้ามาประเมินสถานการณ์ค่ะเรื่องนี้จริงๆก็เป็นคดีมาพักใหญ่แล้วนะคะแต่จากการตรวจสอบความเสียหายที่เกิดขึ้นเกี่ยวข้องกับที่ดินและคดีพบว่าความเสียหายอาจจะมากถึงสามสิบหกล้านบาทเหรอคะคุณอุรชัย
ครับ ครับประเมินกันมาอย่างนั้นนะครับจริงๆแล้วกรณีนี้เป็นเรื่องที่กรมป่าไม้เขาแจ้งไปทางร้องทุกข์ต่อกองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนะครับย่อว่าบกปทสนะครับให้ดำเนินคดีกับคุณปารีณาไกรคุปต์สสจังหวัดราชบุรีของพรรคพลังประชารัฐกรณีครอบครองที่ดินที่หลายท่านอาจจะคุ้นเคยในชื่อเขาสนฟาร์มนะครับเป็นที่ดินที่คุณปารีณาใช้ประกอบกิจการฟาร์มไก่ของครอบครัวนะครับพื้นที่ตรงนี้เป็นถูกตั้งข้อหาว่าบุกรุกที่ดินของรัฐ จำนวนประมาณเจ็ดร้อยสิบเอ็ดไร่นะครับเขาคำนวณมูลค่าความเสียหายออกมาได้ประมาณสามสิบหกล้านสองแสนบาทตัวเลขโดยประมาณนะครับซึ่งที่ดินนี้อยู่ในพื้นที่หมู่ที่หกตำบลรางบัวอำเภอจอมบึงจังหวัดราชบุรี จากการพิจารณาของคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือว่าปปช.มีมติให้คุณปารีณามีความผิด ฐานฝ่าฝืนไม่ไม่ปฏิบัติตามมาตรฐานจริยธรรมร้ายแรงนะครับกรณีการครอบครองที่ดินของรัฐเจ็ดร้อยสิบเอ็ดไร่นี่แหละครับการสอบสวนของปปช.ยังพบการถือครองที่ดินเริ่มตั้งแต่ประมาณปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า ถึงปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก นะครับภายหลังมีมติคณะกรรมการปปช.ก็จะเสนอเรื่องนี้ต่อศาลฎีกาเพื่อให้วินิจฉัยต่อไปทีนี้กรณีที่หลายท่านวิพากษ์วิจารณ์อยู่ตรงนี้แหละครับถ้า ส่งเรื่องไปที่ศาลฎีกาแล้วศาลประทับรับฟ้องก็จะเป็นเหตุให้คุณปารีณาต้องหยุดปฏิบัติหน้าที่สสไปก่อนนะครับหากย้อนกลับไปที่ต้นตอเนี่ยคุณปารีณายื่นบัญชีแสดงรายการทรัพย์สินและหนี้สินต่อปปช.เมื่อครั้งเข้ารับตำแหน่งสสเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ระบุว่ามีรายการที่ดินตามแบบแสดงรายการที่ดินเพื่อชำระภาษีบำรุงท้องที่ภบทห้า ยี่สิบเก้า แปลงนะครับพื้นที่ประมาณ แปดร้อยห้าสิบสาม ไร่เพียงแต่ว่าปปช.พบว่าที่ดินผืนนี้ตั้งอยู่ในเขตป่าแล้วก็เขตป่าสงวนแห่งชาตินะครับตอนนั้นก็นำไปสู่การสอบสวนตรวจสอบกันในกรณีที่ดินของคุณปารีณาแล้วก็เป็นเรื่องที่ค้างคากันมาตั้งแต่ปีที่แล้วนะครับ
ค่ะจริงๆทางปปช.เข้าไปตรวจสอบการครอบครองที่ดินก็พบว่าถือครองมาตั้งแต่ยุคของคุณทวีไกรคุปต์พ่อของคุณปารีณาเลยนะคะ
ครับ คือครอบครองที่ดินผืนนี้มาตั้งแต่ยุคสมัยของคุณพ่อนะครับก็อาจจะส่งต่อกันมาแล้วก็อาจจะนำมาใช้ในการประกอบธุรกิจร่วมกันจากการตรวจสอบของปปช.นะครับเขาพบความ คืบหน้าปรากฏว่าคุณปารีณาและคุณทวีไกรคุปต์ซึ่งเป็นคุณพ่อเนี่ยเข้าครอบครองที่ดินผืนนี้ทำประโยชน์ในที่ดินเจ็ดร้อยสิบเอ็ดไร่แบ่งออกมาได้ตามนี้ครับนี่คือหลักฐานแล้วก็ข้อเท็จจริงที่ทางปปช.เผยแพร่ออกมาจากเอกสารข่าวของปปช.เองนะครับ คือเขาพบ <coughs> ขออภัยครับเขาพบการขอใช้ไฟฟ้าต่อการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคจอมบึงนะครับแล้วก็ชำระภาษีโรงเรือนและที่ดินต่ออบต.รางบัวเพื่อประกอบกิจการปศุสัตว์ เขาพบว่าชำระภาษีบำรุงท้องที่พบทห้าทั้งยี่สิบเก้าแปลงให้อบต.รางบัว พบการกระจายการถือครองที่ดินอาศัยชื่อบุคคลอื่นมาถือครองที่ดินในเอกสารพบทห้านะครับก่อนที่จะย้อนกลับมาให้คุณปารีณาถือแบบเต็มๆอีกครั้งหนึ่งในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า แล้วก็ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า คุณปารีณาขออนุญาตประกอบกิจการที่เป็นอันตรายต่อสุขภาพและใบรับรองมาตรฐานฟาร์มเขาสนฟาร์มและเขาสนฟาร์มสองนะครับพอมารับตำแหน่งสส สปก.ได้แจ้งให้ส่งคืนที่ดินทั้งหมดนะครับกรมป่าไม้บก.ปตส.ให้ดำเนินคดีอาญาในข้อหาบุกรุกที่ดินด้วยนะครับทั้งหมดทั้งมวลคือพฤติการการครอบครองที่ดินของคุณปารีณาที่ทางปปช.เผยแพร่ออกมาวันนี้นะครับคณะกรรมการปปช.พิจารณาว่าคุณปารีณาไม่ยึดถือระเบียบหลักเกณฑ์กฎหมายและไม่ประพฤติปฏิบัติตนให้เป็นแบบอย่างที่ดีในการปฏิบัติตามกฎหมายโดยเฉพาะกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับเรื่องการดูแลรักษาทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนะครับเป็นการฝ่าฝืนปฏิบัติตามมาตรฐานทางจริยธรรมอย่างร้ายแรงกรณีเป็นสสถือว่ากระทำการอันเป็นขัดกันระหว่างผลประโยชน์ส่วนตนกับประโยชน์ส่วนรวมถือว่ามีลักษณะร้ายแรงนะครับแล้วก็ก่อให้เกิดความเสื่อมเสียต่อเกียรติศักดิ์ของการดำรงตำแหน่งทางการเมืองด้วยนี่คือบท เนื้อหาโดยสรุปที่ทางปปช.เขาเผยแพร่ออกมาในเอกสารข่าวนะครับ
ค่ะจริงๆวันนี้หลังจากที่ทราบเรื่องจากทางปปช.คุณปารีณาก็เตรียมที่จะนัดแถลงข่าวนะคะแต่ว่าในที่สุดก็ยกเลิกไปนะคะก็เลยไม่มีข้อเท็จจริงหรือว่าคำอธิบาย
ครับ ครับ
จากฝั่งผู้ถูกกล่าวหานะคะคุณอุรชัย
อาจจะต้องรอไปก่อนนะครับเพราะว่าคุณปารีณาเนี่ยอยากจะให้แม่นในเรื่องของข้อกฎหมายแล้วก็มอบเอ่อภารกิจนี้ให้เป็นหน้าที่ของทนายความนะครับวันนี้เนี่ยจริงๆให้เหตุผลว่าคุณปารีณาเขายังไม่ขอออกความคิดเห็นเพราะว่ากรณีของเขาถือว่าเป็นกรณีแรกที่ถูกดำเนินคดีในกรณีที่ผิดจริยธรรมร้ายแรงนะครับของคุณปารีณาถือว่าเป็นเคสแรกเป็นคนแรกในประเทศที่ถูกดำเนินคดีในข้อกล่าวหานี้จึงยังไม่เข้าใจในข้อกฎหมายแล้วก็ต้องศึกษารายละเอียดอย่างรอบคอบนี่คือคำชี้แจงจากคุณปารีณานะครับในขณะที่คุณทศพลเพ็งส้มทนายความของคุณปารีณาก็ให้เหตุผลในลักษณะคล้ายกันครับว่าขอศึกษารายละเอียด การชี้แจงแถลงไขของทางปปช.ก่อนก่อนที่จะให้ความคืบหน้าในขั้นตอนต่อไปนะครับคดีนี้ปปช.จะส่งเรื่องให้ศาลฎีกาเป็นขั้นตอนต่อไปครับแล้วก็ ต้องเป็นไปตามกฎหมายใหม่ตามมาตรา สองร้อย สามสิบห้า ของรัฐธรรมนูญที่ใช้ดำเนินการต่อผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองที่ฝ่าฝืนจริยธรรมร้ายแรง ซึ่งอย่างที่บอกไปนะครับของคุณปารีณา ไกรคุปต์ถือว่าเป็นสำนวนแรกของสสที่กระทำความผิดตามข้อกล่าวหานี้ แล้วก็ถ้าศาลฎีกาประทับรับฟ้องคุณปารีณาจะต้องหยุดปฏิบัติหน้าที่ทันทีนะครับ
ค่ะก็คงจะต้องรอความชัดเจนที่จะเกิดขึ้นนะคะ
ครับ
ขอบคุณคุณอุรชัยมากค่ะ
ขอบคุณครับ